สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับที่ออมอโตสปอร์ตเพชรบูรณ์ครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใช้งานนะครับรถจักรยานยนต์ แซด สี่ร้อย นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น แซด สี่ร้อย เอส อี นะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถจักรยานยนต์ใหม่นะครับ เราก็จะมา อธิบายนะครับในส่วนของการตรวจเช็ครถนะครับ ก่อน รับรถใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วิธีการตรวจเช็คนะครับก่อนรับรถใหม่เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่นะครับต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่ออกรถใหม่ๆนะครับหรือว่ากำลังที่จะรับรถนะครับ ทางร้านเรานะครับก็อยากให้ลูกค้านะครับทำการตรวจเช็ครถของท่านนะครับ ก่อนที่จะรับรถนะครับผม เบื้องต้นนะครับที่เราจะตรวจเช็คอันดับแรกนะครับก็คือนะครับ ร่องรอยนะครับหรือรอยขีดข่วนนะฮะ ลูกค้าก็ลองตรวจเช็คนะครับตาม ชุดสีนะครับมีรอยขีดข่วนหรือเปล่านะครับผม เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับหน้ากากบังโคลนหน้านะฮะ แล้วก็จะมีในการตรวจเช็คของน็อตเพลาล้อนะครับน็อตจานดิสนะครับลอง อจับดูนะครับมีตรงไหน ที่ยังขันไม่แน่นหรือเปล่านะครับท่อนะฮะ น็อตเพลาล้อหลังนะครับผม อลองตรวจเช็คดูนะครับ ในส่วนของการตรวจเช็คขั้นตอนที่สองนะครับจะเป็นการตรวจเช็คของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็คือนะครับมือเบรก มือคลัตช์นะครับผมกระจกนะครับอยู่ใน ตำแหน่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับผม มือเบรกนะครับตัวนี้จะเป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ส่วนมือคลัตช์นะครับ ตรงนี้นะครับจะมีระยะฟรีนะครับ ต้องให้มันมีระยะฟรีแบบนี้นะครับผมการตั้งคลัตช์ครับ แล้วก็ส่วนการตั้งนะครับตรงนี้นะฮะต้อง อาจะมีร่องอยู่นะครับต้องให้ร่องนะครับอยู่ด้านล่างของ อาของตัวปรับนะครับเพื่อที่น้ำจะได้ไม่เข้านะครับผม ตรวจเช็คกระจกนะครับ ตรวจเช็คโซ่นะครับความตึงหย่อนของโซ่นะครับผม ตัวนี้นะครับมันต้องให้โซ่นะครับ วิธีเช็คคือดันขึ้นนะครับปล่อยลงนะครับระยะตัวนี้นะครับระยะฟรีของโซ่ก็ให้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลนะครับผม ครับส่วนลมยางนะครับก็จะมี บอกอยู่ที่ตัวอาร์มเลยนะครับผม หมุนดูนะครับว่าล้อมันฝืดหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้จะเป็นการตรวจเช็คการใส่เกียร์นะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของขั้นตอนการปรับตั้ง และการตรวจเช็คนะครับ อันดับแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับผม ระดับน้ำมันเครื่องนะครับก็ เราต้องตั้งรถให้ตรงนะครับแล้วก็ให้มันอยู่ ในตาแมวระยะกึ่งกลางนะครับ อ่าแบบนี้ก็คือถูกต้องนะครับ ถ้ามันต่ำกว่าขีดล่างนะครับ ลูกค้าต้อง อ่าเข้าศูนย์หรือทำการเติมน้ำมันเครื่องให้มันอยู่ในระดับตาแมว นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของการตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับผม อ่าอีกขั้นตอนนึงต่อมานะครับ ก็เป็นการตรวจเช็ค อ่า น้ำหม้อน้ำนะครับ น้ำหม้อน้ำนะครับ มันจะมี อ่าอยู่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับ ก็จะมีถังพักน้ำสำรองอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีขีดบนขีดล่างนะครับ อันนี้มันก็ค่อนข้างมืดหน่อยนะฮะ ครับผม มี ขีดอ่า high low นะครับ ก็ให้มันอยู่ในกึ่งกลางของตัวนี้นะครับผม ในส่วนของน้ำมันเบรกนะฮะ น้ำมันเบรกตัวนี้ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะไม่ได้ยุบหายไปไหนนะครับ มันจะยุบไปตามผ้าเบรกของเราที่เราใช้ไปนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ จะมีระยะที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระปุกน้ำมันเบรกหลังนะครับ ก็จะมีขีดบนขีดล่างครับ upper lower นะครับ ตรวจเช็คนะฮะ วิธีการตรวจเช็คความหนาของผ้าเบรกนะครับ ก็ดูจากตรงนี้นะครับ ต้องอ่าถ้ามันบางนะครับ ถึงหนึ่งมิลเนี่ย ตัวนี้เราต้องทำการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโซ่นะครับ อ่าโซ่ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นโซ่โอริงนะครับ จะเคลือบด้วยจระบีนะครับ ถ้าลูกค้าทำการล้างโซ่นะครับ ก็อย่าลืม อ่ามันหล่อลื่นนะครับ เช็คลมยางหน้าหลังนะครับผม ให้เรียบร้อยเนาะแล้วส่วนการปรับตั้งเบรกก็ตามที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะครับ ให้มันมีระยะฟรีคลัตช์นิดนึงนะครับผม แล้วก็รถคันนี้นะครับ จะใช้น้ำมันนะครับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับผม ก็ข้อควรระวังนะครับ ไม่ควรเติมน้ำมันนะครับ จนถึงขีด ขอบถัง เพราะจะทำให้ ความร้อน ของน้ำมันนะครับ ขยายตัวแล้วก็เข้าไปที่ ไอตัวควบคุมระเหยนะครับทำให้รถสตาร์ทติดยากนะครับ หรือว่าเครื่องยนต์ เดินไม่เรียบนะครับ ก็ มันจะมีบ่าของถังอยู่นะครับ นี่นะฮะก็คือเติมอย่าให้มันเกินบ่าตัวล่างนี้นะครับ ให้มันอยู่ตรงนี้นะฮะอย่าให้มันเต็มถังจนถึงขั้นบนนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยรถมันสตาร์ทติดยากนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องอ่า ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ต้องฉีดสเปรย์ทำความหล่อลื่นบ่อยๆนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะ ค้างนะครับผม วิธีการเราก็กดลงไปผม ครับ กดไปอย่างนี้ปึ๊บบิด จริงๆเราต้องใช้มือกดตรงดำๆนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกมือนึงเนี่ยขันกุญแจ นะครับ กดตรงนี้แล้วก็ขันนะครับ โอเค ก็ส่วนเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็จะเป็นเบ้ากุญแจที่อยู่ตรงนี้นะครับ ขันแล้วก็ดึงออกนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการ ตรวจสอบนะครับเรือนไมล์นะครับตัวกุญแจนะครับก็จะมีให้สองดอกนะครับวิธีการเปิดกุญแจก็คือ เปิดมาที่ตำแหน่ง on นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเรือนไมล์นะครับ โอ ดี โอ ตัวนี้นะครับก็คือระยะอยู่ที่ศูนย์กิโลนะครับเรื่องเวลา เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงของการตั้งค่าตัวเรือนไมล์นะครับ สถานะของไฟนะครับมีไฟเครื่องยนต์นะครับไฟเกียร์ว่างไฟ เอ บี เอส นะครับ ไฟตัว เอ บี เอส นะครับมันจะดับก็ต่อเมื่อลูกค้าทำการสตาร์ทรถนะครับและขับออกตัวไปนะฮะแล้วก็ไฟเครื่องยนต์ก็จะทำการดับลงนะครับผม วิธีการ ตั้งนะครับ รถรถรุ่นนี้นะครับก็จะมีการจับระยะทางได้ประมาณสาม สองแบบนะครับจะมี trip A trip B นะครับ วิธีการรีเซ็ตก็คือกดปุ่มด้านซ้ายค้างออย่างเช่นคันนี้นะครับไปที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า กิโลเมตรนะครับวิธีการรีเซ็ต วิธีการรีเซ็ตของทริปนะครับก็คือเรากดปุ่ม ด้านซ้ายค้างนะครับ เลขหลักกิโลตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์นะครับผม กดมาอีกทีนึงนะครับก็เป็นเลขไมล์ปัจจุบัน โอ ดี โอ นี่คือเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนในส่วนของการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลานะครับก็จะ กดปุ่มฝั่ง ขวานะครับค้างไว้นะครับตัวเลขกระพริบนะครับกดปุ่ม ฝั่งขวาอีกหนึ่งที่มาเป็นเลขตัวหน้านะครับปรับขึ้น กดปุ่มฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะได้ถึงเลขสิบสองนะครับ ตัวสักครู่เมื่อประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะครับที่ผมตั้งไว้ตัวนี้ ย้ายมาอีกทีนะครับก็จะเป็นในส่วนของวินาทีถ้ากดปุ่มฝั่งซ้ายก็จะเพิ่มนะครับถ้ากดปุ่มฝั่งขวา ให้กระพริบทั้งสองตัวนะครับแล้วกดปุ่มฝั่งซ้ายอีกทีทีก็จะเป็นการเซตเวลา นะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับจะสามารถ ปรับรูปแบบของเข็มนะครับได้อยู่ที่สามแบบนะครับวิธีการปรับก็คือกดปุ่มทั้งสองฝั่ง กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้แบบที่หนึ่ง จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะส่วนแบบที่สองก็จะเป็นลักษณะของเข็ม วัดรอบที่กวาดขึ้นนะครับเป็นเข็มเดียวนะครับส่วนแบบที่สามก็จะเป็นเป็นแผงครับแต่ว่า ลักษณะการใช้ก็จะต่างกันนะครับจะมีอยู่สามแบบนะครับอ่านี่ครับแบบลูกเล่นของเข็มนะครับเข็มวัดรอบ นะครับถ้าท่านใดที่ชอบนะครับ อ่าก็สามารถกดเซตมันได้เลยนะฮะ พอเราปรับมาที่ ในส่วนของที่เราชอบเนาะเราก็กดปุ่มสอง สองฝั่งให้ค้างไว้ปุ๊บอ่าเป็นการเซตเรียบร้อยนะครับ อ่ามาดูในส่วนของ การสตาร์ทรถนะครับการสตาร์ทรถนะครับ เราก็ทำการเสียบกุญแจลงไปนะครับเปิดมาที่ตำแหน่ง on ปั๊บอ่า เรือนไมล์ติดปุ๊บรอให้เรือนไมล์เซตตัวก่อนนะครับผม แล้วเราก็เปิดมาที่ Switch Off Run ตัวนี้ กดมาปุ๊บ ถ้าไฟอยู่เกียร์ว่างนะครับ สามารถสตาร์ทได้เลยนะฮะ อ่านะครับ อันนี้เราสตาร์ทแล้วนะฮะ ไฟเครื่องยนต์ดับนะครับ แต่ไฟ เอ บี เอส ยังไม่ดับ เนื่องจากเรายังไม่ได้ขับรถนะครับ ถ้าเราออกตัวไปแล้วนะครับ ไฟ เอ บี เอส จะดับ อ่า อ่า มาส่วนมาดูของการไฟส่องสว่าง ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม อ่า แล้วก็อ่าในส่วนของ การเช็คไฟนะครับ ตัวนี้ตัวปุ่มนี้นะครับจะเป็นไฟขอทางนะฮะ เป็นไฟขอทางนะครับ ดูนะฮะ ครับ มันจะเป็นไฟอยู่ด้านล่างนะครับผม อ่า อันนี้เป็นไฟสูงนะครับ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟขอทางนะครับ ก็จะเป็นการกดตัวนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวซ้าย อ่า แล้วก็ไฟเลี้ยวขวานะครับ ตรวจเช็คนะครับ ไฟส่องสว่างทั้งหน้าหลังเลยนะครับ มาด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ครับ แล้วก็ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกมันจะติดก็ต่อเมื่อเราเหยียบเบรกนี่นะครับ ไฟเบรก แดงขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ลองเช็คดูที่ไฟหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ในส่วนของการสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็เช็คสัญญาณ ไฟต่างๆนะครับผม อ่า แต่นะครับ เช็คแต่ โอเค แล้วส่วนวิธีการดับเครื่องยนต์นะครับ ให้เราดับที่สวิตช์ off run ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า เรากดปุ๊บ มันก็จะดับนะฮะ แล้วเราก็ทำการปิดกุญแจนะครับ ส่วนวิธีการล็อกคอนะครับ ให้หักแฮนด์ไปด้านซ้ายนะครับ หักให้สุดนะครับ อ่า กุญแจอยู่ที่ตำแหน่ง off นะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็บิดมา บิดมาทางซ้ายสุด ดึงออกแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเป็นการล็อกคอเรียบร้อยนะฮะ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ อ่า แนะนำนะครับ ระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ อ่า สมุดรับประกัน สมุดคู่มือนะครับ ตัวเล่มหนาตัวเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นสมุดคู่มือนะครับ แนะนำวิธีการใช้งานรถนะครับ มี อ่า ข้อมูลความปลอดภัยนะครับ ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลการใช้งานนะครับ การปรับตั้งนะครับ ก็จะอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ลองเปิดอ่านและศึกษาดูนะครับผม ส่วนอีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่เราให้ไปก็จะเป็น สมุดรับประกันนะครับผม ตัว แซด สี่ร้อย รุ่นนี้นะครับ ก็จะรับประกันให้ สอง ปีนะครับ ไม่จำกัดระยะทางนะครับ ในส่วนของในเล่มของสมุดนะครับ ก็จะมี ของ รายละเอียดที่ลูกค้าซื้อรถมานะครับ หมายเลขเครื่อง หมายเลขตัวถังนะครับ แล้วก็หมายเลข ตัวรถนะครับผม ก็มีข้อมูลของผู้ซื้อจักรยานยนต์นะครับ เล่มนี้นะครับถ้าลูกค้าซื้อรถไปแล้วนะครับทางดีลเลอร์ตัวแทนจำหน่ายนะครับก็จะ ทำการลงทะเบียนนะครับ ลงรับประกันให้ลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รอบแรกนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งพัน กิโลนะครับ รอบที่สอง หกพัน กิโลนะครับรอบที่สาม หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับผม อันนี้ก็จะมีแจ้งไว้ในสมุด คู่มือการรับประกันนะครับ ก็สองเล่มนี้ครับอยากให้ลูกค้านะครับทุกท่านได้ เปิดอ่านศึกษาดูนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ แซด สี่ร้อย นะครับจะมีอยู่ในทั้งสองเล่มนี้นะครับผม นะครับก็เรียบร้อยไปนะครับกับการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ ตัวเจ้า แซด สี่ร้อย นะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่ ออกทริปนะครับเบื้องต้นคือเราต้องตรวจเช็คนะครับความพร้อมของตัวรถนะครับ อุปกรณ์ที่เราสวมใส่นะครับหมวกกันน็อกเสื้อกาวถุงมือนะครับควรเตรียมให้พร้อมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับกฎจราจรและห้ามดื่มสุรานะครับขณะขับขี่ นะครับ